แม้กระทั่งเวลาที่อยู่คนเดียวอ่ะเขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะ King of Pentacles เขาอาจจะรักน้องหมา มีแค่น้องหมาแล้วก็เขาเวลาเขาทำงานเสร็จเขาอยู่ในห้องของเขาแค่เนี้ย นี่คือความสุขของเขาละ และคุณได้เข้าไปเป็นสิ่งมีค่าสำหรับเขาเนี่ย ด้วยไพ่หนึ่งเหรียญน่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะสำหรับคนที่มีความเป็นส่วนตัวหรือ introvert ขนาดนั้นน่ะ แล้วก็ให้คุณได้เข้าไปในพื้นที่ของเขาโดยที่ตัวของคุณน่ะ ไม่เคยรู้ตัวเลยอ่ะว่าฉันได้เข้าไปในบ้านเธอตั้งแต่เมื่อไหร่ แม้กระทั่งในใจของเธอยังยากเลยที่จะได้ล่วงรู้ แต่ให้รู้ไว้เลยตามหน้าไพ่ว่าเป็นแบบนั้น เพราะอะไรอ่ะ เพราะด้วยความที่คุณเป็นไพ่ The World อ่ะ คุณเติมเต็มตัวเองได้ คุณดูแลตัวเองได้ดี คุณมีความสุขกับเรื่องง่ายๆ แล้วคุณก็เป็นคนที่ไม่ได้สลับซับซ้อนขนาดนั้นน่ะ มันเลยทำให้เขาอ่ะรับรู้ได้ถึงพลังงานของคุณ และพลังงานของคุณมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ว่า คุณจะจูนได้กับในคนที่มีความเกี่ยวข้องกับคุณในรูปแบบของการเป็นคู่ เพราะด้วยไพ่ของ10ถ้วยเนี่ย มันบ่งบอกว่าคุณและเขามีความเป็นอดีตกันมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นอดีตชาติหรืออะไรก็แล้วแต่ เคยผูกพันกันมาเป็นครอบครัว หรือเคยมีลูกร่วมกันด้วยก็ได้ แล้วพอมาถึงภพชาตินี้มันก็เกิดในเรื่องราวของจิตใต้สำนึกภายในอ่ะ คนเราอ่ะ เคยไหมว่ารู้จักกันมาเนิ่นนาน คุยกันมาหรือเคยใช้ชีวิตร่วมกันมา กับคนบางคน หรือในอดีตอ่ะมันก็ยังไม่เคยผูกพันเท่ากับคนคนนี้ถึงแม้จะได้คุยกันน้อย ไม่มีสถานะยังรู้จักกันไม่เพียงพอหรืออะไร แต่ทำไมมันอินเข้าไปได้ลึกมากๆว่าฉันรู้สึกวางใจคนคนนี้แล้วฉันก็รู้สึกปลอดภัยที่เวลาได้คุยกับเขาอ่ะ แล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ตลอดตลอด โดยที่เขาก็เป็นเช่นเดียวกันกับคุณ ถ้าไพ่เดวิลเกิดขึ้นอ่ะ มันไม่ใช่ฝั่งเดียว ความเด็ดเดี่ยวของคุณน่ะ ทำให้เขาคนนี้มีความเกรงใจคุณ การที่เขาจะทำอะไรกับคุณน่ะ เขาจะต้องคิดให้ดี ว่าถ้าเขาผีผาม <laughs> ทำอะไรไปไม่ดีเนี่ย สิ่งที่จะได้นั่นคือการที่คุณเด็ดขาด การที่คุณจะตัดเขาออกจากชีวิต โดยไม่เหลียวกลับมามองเลยอ่ะ เพราะอย่างน้อยๆอ่ะ การที่เขาเข้ามาในชีวิตคุณได้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วแหละ เพราะไพ่ Judgment เกิดขึ้น ไพ่ Judgment ก็เหมือนกับเป็นไพ่ของการเป่าประกาศ การได้รับรู้ความเกี่ยวโยง ความผูกพัน ในด้านจิตใจ หรือเคยทำบุญทำกรรมร่วมกันมา แล้วก็ได้ไปต่อด้วยไพ่ Temperance นั่นแสดงว่าทั้งคู่เนี่ย มันมีบุญร่วมกันถึงได้มาเจอกันในวันเวลาที่อาจจะยังไม่ใช่ แต่จำเป็นจะต้องมาเรียนรู้แล้วก็ศึกษากันก่อน และหลังจากนั้น ด้วยไพ่ The World อีกเหมือนกัน ก็จะดูว่าการกระทำของทั้งสองฝ่ายเนี่ย มันสมดุลกันแล้วหรือยัง การให้และการรับในความสัมพันธ์ คุณทำงานในความสัมพันธ์มากไปแล้วหรือเปล่า หรือด้วยตัวเขาได้แต่รู้สึกแค่เพียงภายใน แต่คุณรู้สึกได้ถึงภายนอกด้วย ก็คือการกระทำการ take action แต่ถ้าเขารู้สึกได้แต่เพียงภายในและไม่ทำอะไรเนี่ย เขาก็จะถูกปัดตกไป ไม่ใช่ว่าก็จะได้คุณตามที่โอกาสอำนวยหรือโชคชะตาบอกมา โดยที่เขาไม่ต้องทำอะไร อย่างนั้นมันก็ถือว่าไม่ยุติธรรม เพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นก็คือด้วยไพ่ take action ไพ่ใบนี้เขาพยายามปฏิเสธใจตัวเขาเองมาโดยตลอดนะว่าเขาไม่เหมาะสมกับคุณ คุณดีเหมือนกับอารมณ์หมาเห่าเครื่องบิน <laughs> เป็นแบบนั้น แต่ยังไงซะมันห้ามจิตใจกันไม่ได้หรอก คนเราถ้ามันจะรักกันนะ ด้วยตัวของเขามันไม่ใช่คนที่จะท้อถอยได้ขนาดนั้น แต่อาจจะเสียตรงที่ว่าคิดอะไรช้าทำอะไรช้ากว่าจะตัดสินใจจะต้องดูให้แน่นอนถ่องแท้ว่ามันจะไม่เกิดข้อผิดพลาดข้อเสียหายนะ ถ้าสมมุติว่าความสัมพันธ์นี้มันไปกันไม่ได้ หรือถ้ามันไม่เป็นไปอย่างหวัง ถ้าวันหนึ่งเขาเกิดบอกความรู้สึกกับคุณไปแล้วว่าเขาชอบคุณนะ เขาอยากสานสัมพันธ์กับคุณ แต่สิ่งที่ได้คุณอาจจะมองว่าเขาได้เป็นแค่เพียงเพื่อน หรือแค่เรียนรู้กันแค่นี้พอแล้ว เพราะคุณก็อยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่ได้ต้องการใครขนาดนั้น หรือคุณสามารถเติมเต็มคุณได้ด้วยความเป็นไพ่สเต็ง คนคนนี้ก็ต้องคิดเผื่อ เพราะว่าอะไร เพราะว่าดูคุณและเขาเนี่ยมันดูแตกต่างกันนะ เพราะตัวของเขาเนี่ยมันเป็นไพ่ Death and Rebirth นั่นแสดงว่าตัวของเขาเนี่ยอาจจะเพิ่งจบกันในสิ่งที่ไม่โอเคมา แล้วก็กำลังที่จะเริ่มต้นใหม่ โดยการนับหนึ่ง หรือบางคนอาจจะยังติดลบอยู่ก็ได้ แต่ด้วยตัวคุณเนี่ยเป็นไพ่ของ Victory ไพ่ Victory นั่นก็คือประสบความสำเร็จแล้วในระดับที่สบายๆแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะมันจะเป็นการดีไหม ถ้าเขาจะมาบอกความรู้สึกกับคุณ ก็เลยโฮความรู้สึกไว้ก่อนว่าอย่าพึ่งคิดให้ดีก่อน ก่อนที่จะทำอะไรลงไป เพราะด้วยความเด็ดขาดของคุณ มาตรฐานของคุณ อะไรหลายอย่าง ความเป็นตัวตนของคุณเนี่ย เขาจะมาเล่นๆไม่ได้ เขาจะต้องมาแล้วจะต้องจริงจังแล้วมันจะต้องเห็นผลได้เลย มันจะทำให้เป็นแบบความสัมพันธ์นี้คุณจะต้องมานั่งรอคอยความชัดเจนจากเขา ความสำเร็จจากเขา รอสถานะจากเขา มันไม่ใช่สถานะที่คุณจะต้องเป็นขนาดนั้น สถานะที่คุณจะได้นั่นก็คือ การที่เขาจะต้องลงมือทำงานในความสัมพันธ์ แล้วก็ให้คุณได้เห็นถึงความตั้งใจมากกว่า ว่าเขาเหมาะสมที่จะมาดูแลคุณปกป้องคุณหรือไม่ เพราะด้วยตัวคุณเนี่ยเป็นควีนถือเหรียญแล้ว ควีนถือเหรียญก็คืออยู่ในจุดที่มันสมบูรณ์แล้วแต่คุณก็ยังต้องการใครอีกสักคนนึง ซึ่งมีความเหมาะสมแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ได้เป็นอะไร แต่ด้วยพลังงานของเขา คุณก็รับรู้ได้แหละว่าจริงๆอ่ะเขาก็มีใจแต่ทำไมอ่ะถึงไม่ทำงานในความสัมพันธ์สักทีหนึ่งมันติดขัดอะไรเหรอหรือว่าเขามีในเรื่องราวคนของเขาแล้วหรือเปล่าเขาก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรหรือเขามองว่าคุณเป็นแค่เพียงตัวเลือกการคุยไปเพื่อฆ่าเวลาไหม คิดว่าไม่น่าใช่นะแต่ตัวของเขาเนี่ยมันมีในเรื่องราวของการเซฟความรู้สึกเอาไว้ในระดับหนึ่ง และก็ป้องกันความผิดพลาดอีกในระดับหนึ่งคือตัวของเขาเนี่ยเริ่มแรกอ่ะเขามีความชอบคุณตั้งแต่ครั้งแรกใช่แต่ทีนี้การจะเข้าหาคุณเนี่ยเรียนรู้จากคุณเนี่ยเขาจะไปถามอะไรเยอะๆเนี่ยมันแล้วว่าไม่สุภาพ มันจะต้องผ่านการค่อยๆเรียนรู้ศึกษาเก็บตกเอาเองบ้างตามกรณีเพื่อเป็นการเรียนรู้แล้วก็การปรับจูนความรู้สึกของตัวเองว่า มันสามารถเป็นความรักได้ไหมมันสามารถที่จะไปต่อเป็นแบบความสัมพันธ์ได้หรือเปล่า ถ้าคนคนนี้เขาเกิดความมั่นใจเมื่อไหร่อ่ะมันไม่ใช่เรื่องยากเลยที่เขาจะ take action แต่ด้วยตัวคุณอ่ะมันเป็นอะไรที่สูงอ่ะเขามองว่าสูงส่งมากอ่ะ การจะทำกับคุณแบบนั้นน่ะตัวเขามันจะต้องดีแล้วอ่ะแต่ตอนเนี้ย ไพ่ The Fool เนี่ย เพิ่งเริ่มต้นใหม่กับชีวิตเนี่ยและการที่จะมีใครอีกคนนึงเนี่ย เขาก็ต้องดูแลให้ได้ใช่ไหมโดยตัวเองเนี่ย จะรอดไม่รอดยังไม่รู้เลยแต่พยายามจะให้มันรอดอ่ะแล้วถ้ามีอีกคนหนึ่งอ่ะมันเป็นไปได้ไหมว่าเขาจะต้อง ดูแลแล้วก็ทำให้ดีคนคนนี้จะไม่อาศัยว่าคนละครึ่งหรืออะไรนะถ้าเขาจะมีใครเขาจะต้องเป็นฝ่ายที่ดูแลได้ และถ้าเขายังดูแลไม่ได้เนี่ยด้วยการเงินของเขาเนี่ย The Fool 5เหรียญเนี่ย ยังเอาตัวไม่รอดเลยแล้วคิดที่จะ ไปหมายปองคุณอย่างเงี้ยแล้วทำให้คุณจะต้องดึงตัวเองลงมาเพื่อฉุดเขาให้เขาได้มีได้เป็นได้รวดเร็วมากขึ้นกว่าที่มันควรจะเป็นคนคนนี้ก็เลือกที่จะหยิ่งในศักดิ์ศรีแล้วก็ไม่รับนะ เพราะด้วยตัวของเขาเขาอยากที่จะสร้างตัวเองได้ด้วยตัวของตัวเองก็คือการจบมันจบด้วยฝีมือของเขาเองกับในเรื่องอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดในกรณีใดๆก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นการที่เขาจะต้องเริ่มต้นใหม่เดินไปหาแสงสว่างตรงนี้ มันจะต้องเกิดขึ้นในวันที่ตัวเขาได้เป็น The Emperor ในวันที่เขาจะต้องสร้างด้วยสองมือของเขาขึ้นมาแบบนั้นน่ะ หลายอย่างที่เขาคิดอยู่ในนั้นไม่ว่าจะเป็นอนาคตของเขา หน้าที่การงานการเงินแผนในชีวิตและหนึ่งในนั้นน่ะมันก็มีในเรื่องคุณอยู่ด้วย Wheel of Fortune มันคือเขาอยากที่จะ มีความรัก แล้วก็เป็นความรักที่มาจากเซนส์สัมผัสที่เขาสัมผัสได้ว่ามันปลอดภัยนะ หรือเป็นคู่บุญน่ะคู่บุญก็คือลักษณะการเข้ามาเนี่ยมันจะเกิดในเรื่องราวของความเย็นใจความสบายใจความไม่ต้องซีเรียสแล้วก็ไม่ต้องเป็นแบบมีเรื่องปะทะกันเรื่องดราม่า toxic แต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในเวลารักกันก็ดีกันเวลาโกรธกันก็จะต้องมาคุยกันและก็ไม่ทิ้งกันในเวลาที่มีปัญหาความไม่เข้าใจกัน แล้วเขาก็สัมผัสได้ว่าคุณกับเขาเนี่ยมันมีเซนส์สัมผัสที่เชื่อมโยงกันมา มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนการที่มาพบมาเจอกันน่ะ คุณมาทำให้เขาอะเข้าใจได้ว่า ตัวเขาจะต้องเกิดในเรื่องราวของการพัฒนาก่อน สิ่งแรกเลยอันดับหนึ่งการฮิวตัวเองให้ได้ก่อน ว่าเขาอะจะต้องเคลียร์เรื่องเก่าๆให้ได้ ความคิดลบๆว่าความรัก ที่ดีมันมีอยู่จริง แต่เพียงในอดีตเขาอาจจะยังไม่เคยพบเจอ แต่เขาจะต้องเชื่อมั่นและก็ศรัทธาตรงนั้น แล้วก็ลดละความมีอีโก้ในรูปแบบของการที่ เป็นคนคิดสุดโต่ง จะต้องให้มันออกแนวสายกลางบ้าง ไม่ใช่ว่าอะไรก็จะต้องให้มันไปข้างนึงอย่างเงี้ย จะแตกก็แตกกันไปเลยข้างนึง แต่ให้มันออกแนวเป็นแบบอารมณ์อร่วย คอมโพรไมซ์ อะไรแบบนั้นน่ะ และเขาถึงจะมีโอกาสได้สานสัมพันธ์กับคุณเป็นความรักที่เป็น10เหรียญเป็น long term เขามองถึงภาพนั้นไปแล้วนะ ในขณะที่เราตัดภาพมาณปัจจุบันนะ เขามองคุณสูงส่งอย่างที่บอกแหละ คุณเป็นถึง The Empress The Empress เนี่ย มีความดูแลห่วงใยอบอุ่นใส่ใจ มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว ตัวเขายังเป็นแค่ King of Swords เอง King of Swords ก็ได้แต่คิด แต่ยังไม่ได้เกิดขึ้นในเรื่องราวของผลต่างๆ เขาแอบกังวลใจหลายอย่างว่าความสัมพันธ์เนี้ย เขาอะ จะมีบุญพอไหม จะมีโอกาสพอไหมที่จะได้เป็นคนรักกับคุณเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้ต้องการนะ เขาต้องการมากๆ แต่เขาต้องพยายามเก็บซ่อน ความรู้สึกนั้นอะไว้ในใจ เพราะด้วยตัวของคุณอะคุณไม่สลับซับซ้อนอยู่แล้ว คุณรู้สึกยังไงคุณก็พูดออกมา คุณก็แสดงออกมา เขารับรู้ได้ แต่เขาไม่ได้เอาตรงเนี้ยมาเป็นในเชิงที่จะเอาเปรียบคุณว่า เฮ้ย คุณคลั่งรักเขาหรืออะไรเงี้ย จะเล่นเกมเปล่า แต่เขาจะมองว่าเขาอะจะตอบแทนความรักที่ดีให้กับคุณได้ยังไง ในรูปแบบที่มันสมเหตุสมผล แล้วก็ ให้สมกับความเป็น The Empress ของคุณน่ะ กลับไปดูหนังหน้าตัวเอง กลับไปดูสถานะของตัวเอง ความเป็นไปได้ ได้การว่าไม่ได้แล้ว คนคนนี้จะไม่ยอมแหละ จะไม่ยอมให้ทุกอย่างมันเป็นแค่เพียงความคิด แต่เขาจะต้องวิ่ง และเขาจะต้องรันไปให้ได้ ไม่ได้วิ่งหนีใจตัวเองนะ แต่จะวิ่งเข้าหาความเป็นจริงให้ได้โดยเร็วที่สุด การให้และการรับในความสัมพันธ์เนี้ย มันจะต้องสมดุลกัน เขาจะให้คุณน่ะเหนื่อยคนเดียวไม่ได้ มันเป็นการเห็นแก่ตัว คนคนนี้เขาคิดได้ เพราะอะไร เพราะคุณและเขาเนี่ย ตั้งแต่วันแรกอ่ะ เขารู้สึกผูกพันกับคุณมากๆ แต่เขาก็ไม่รู้นะว่าคุณรู้สึกกับเขาแบบนั้นหรือเปล่า ไม่ว่าคุณจะสั่งอะไรเขา หรือคุณจะขอความช่วยเหลืออะไรเขา คนคนนี้ พร้อมเสมอนะ ที่จะดูแลแล้วก็ take care support คุณให้เต็มที่ แต่ด้วยตัวของคุณ คุณไม่ได้ต้องการแค่นั้นไง คุณรู้สึกว่าบางครั้งคุณ ต้องการความสบายใจ ต้องการอยากจะมีใครสักคนหนึ่งซึ่งคอยอยู่เคียงข้างคุณ แล้วก็จับมือกันไป จับมือกันไปในทิศทางที่ดี ไม่ว่าสิ่งนั้นจะยากสักแค่ไหน คุณเห็นคุณค่าของคนคนนี้นะ คนคนนี้เมื่อในอดีตน่ะเข้าใจว่าเขาเคยถูกด้อยค่านะ แต่คุณน่ะเห็นคุณค่าของเขามากๆ เขาอาจจะมีแค่เพียงเหรียญเดียว แต่เขามีความอบอุ่น เขามีความน่ารัก เขามีความใส่ใจทนุถนอมคุณ จิตใจของเขาบริสุทธิ์ นั่นน่ะ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขในการที่เขาจะมาเติมเต็มคุณอีกหนึ่งเหรียญ ในขณะที่ตัวของเขาอ่ะเขายังไม่ได้รู้ตัวเลยว่าเขาอ่ะมีคุณค่ากับคุณได้ขนาดนั้นน่ะ แต่เขารู้ว่าคุณอ่ะ มีจิตใจที่ดี แล้วก็พร้อมที่จะมอบความรักดีๆให้กับเขาอ่ะ เพียงแต่ว่า คุณก็จะต้องดูว่าเขาอ่ะ จะเข้ามาในรูปแบบไหน ถ้าเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตของคุณติดขัด หรือทำให้คุณคิดมาก คุณก็จะเลือกใช้เซนส์ของคุณน่ะในการตัดสินใจ และสิ่งนี้แหละ เป็นสิ่งที่เขากลัวมากที่สุดกับความเด็ดขาดของคุณน่ะ เพราะคุณก็สามารถอยู่ได้คนเดียว สามารถนิ่งได้มากกว่าเขาซะด้วยซ้ำ นิ่งแบบมีสติอ่ะ เพราะฉะนั้นมันเป็นการยากมากเลยนะ ถ้าเขาจะ ทำอิกนอหรือทำเฉยเมยต่อคุณต่อไปอ่ะ จะไม่ได้แล้ว เขาต้องการให้คุณอยู่ในชีวิตของเขาด้วยไพ่เดอะซัน มันก็จะเกิดขึ้นตามนั้นแหละ ในเร็ววันเนี้ย มันจะเกิดในเรื่องราวของการตัดสินใจการพูดจาตรงๆ แล้วก็ชัดเจน ไม่ต้องอมพนำกันอีกต่อไปว่าเขามีความรู้สึกว่า เขาขาดคุณไม่ได้ ถ้าเขาขาดคุณ เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปต่อยังไง เพราะในอนาคตของคุณนั่นก็คือความเป็นสี่ไม้ ความเป็นครอบครัว ความมั่นคง ทุกสิ่งทุกอย่างเขารู้สึกว่าเวลาอยู่ใกล้กับคุณอ่ะ เขาได้รับพลังงานดีๆ พลังงานแห่งความสดชื่น พลังงานของความสดใส แล้วก็ความปลอดภัย เขาไม่เคยคิดถึงขั้นนั้นน่ะ แต่กับคุณเนี่ย ถ้า Justice กับไพ่สี่ไม้ก็คือการตกลงปรงใจ จูงไม้จูงมือกัน ไปจดทะเบียนแต่งงานเป็นเรื่องเป็นราว แล้วก็ประกาศให้โลกได้รับรู้นะ แต่ถ้าถามในเรื่องราวของว่าถ้าเป็นอายุที่แตกต่างกันใช่ไหม เขาไม่ได้มายขนาดนั้นน่ะ เพราะเขามองว่าความรักก็คือความรัก ความรักคือสิ่งที่มีค่า อายุก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ที่สำคัญน่ะ มันจะต้องเห็นคุณค่าซึ่งกันและกัน มีความซื่อสัตย์ แล้วก็จะต้องเป็นพื้นที่เซฟโซนให้กันและกัน ไม่ใช่ว่าอยู่ด้วยกันแล้วก็รู้สึกไม่ปลอดภัยกันเอง กลัวกันไปกลัวกันมาว่าใครจะนอกใจใครก่อนกัน อย่างนั้นก็ไม่น่าจะใช่ แต่ด้วยตัวคุณน่ะ เขามั่นใจว่าคุณไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก เพราะคุณเป็นคนที่มีความเด็ดขาด แล้วคุณก็มองไปแต่อนาคต การมองถึงหลักของความเป็นจริง อันนี้แหละคือสิ่งที่ตอบโจทย์เขามากๆ คุณน่ะ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอ่ะโคตรโชคดีเลย ที่ได้หลุดมาจากกรรมเก่าสิ่งเดิมๆ เพื่อหาสิ่งใหม่ แล้วเขาก็หาได้เจอการหลุดพ้นมาได้เจอคุณในวันที่เขาไม่ได้คิดเลยอะว่าเขาจะได้เจอคนที่ดีคนที่ใช่ คุณเป็นความรักครั้งใหม่ ความรักที่ดี ความรักที่มีค่า และเขาจะไม่ยอมที่จะปล่อยคุณไปหรอก ต่อให้เขาจะต่างจากคุณสักเท่าไหร่ในเรื่องราวของการเงิน แต่เขาจะพยายามสร้างตัวเองขึ้นมา เพื่อให้ได้ไปต่อกับคุณ ได้ดูแลคุณ เขาจะให้คุณเหงาแบบนี้ไม่ได้ แล้วก็ไพ่อันเนี้ยมันเป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ไพ่สีม่วงๆเนี่ย ความรักของคุณและเขา ถูกโปรเทคไว้ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นหน้าที่ที่เขาจะต้องทำคือการหลุดพ้นจากในเรื่องราวเดิมๆ ความทุกข์ความเศร้า การทำงานในความสัมพันธ์ การที่จะต้องซื่อสัตย์กับคุณ และก็ทำให้คุณมีความสุข ความสัมพันธ์นี้ได้ไปต่อกันยาวไกล จะได้อยู่ร่วมกันไปยาวๆนานๆไม่ได้หลุดจากกันง่ายๆ เพราะเมื่อกี้นี้ตั้งแต่อันแรกแล้ว ก็คือไพ่6ถ้วยแล้วก็ไพ่เดวิลใช่ไหม มันผูกพันกันทางด้านจิตวิญญาณ แล้วก็ผูกพันกันทางด้านความรู้สึกทั้งคุณทั้งเขารู้สึกเหมือนกันนะคะ ไพ่ข้อความนะคะ จากเขาถึงคุณ เขาจะบอกว่าเขาต้องการเริ่มต้นเป็นครอบครัวกับคุณน่ะ และเขาก็บอกว่าคุณรักเขาไหม ถ้าเขาเคยทำอะไรไม่ดีกับคุณ เขาขอโทษ เขาเสียใจ เขาอยากที่จะถามคุณว่าถ้าเขา ให้คุณอยู่คุณจะไปหรือเปล่า คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างของเขา มันไม่เพียงแค่ฝันแหละ แต่มันจะเกิดขึ้นจริง เพราะเขา เป็นคนที่ถ้ามั่นใจแล้วเขาทำเลย เขาจะไม่ รีรอหรืออะไรแล้วนะคะ ไพ่ เช็คว่ามีความสัมพันธ์กันยังไงนะคะ คุณเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ซึ่งกันและกัน ซึ่งมันจะต้องมาต่อกันติด แล้วก็เป็นพื้นที่ปลอดภัยซึ่งกันและกัน ความน่ากลัวได้ออกไปเป็นดวงคู่ดวงที่มาส่งเสริมการเงินนะคะ มันเป็นบทเรียนแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาคุ้มครองในความสัมพันธ์ครั้งนี้ นั่นแสดงว่าเป็นความรักที่ปลอดภัยแหละ แต่ทุกอย่างจะต้องทำออกมาในรูปแบบของความจริงจังแล้วก็จริงใจ ถึงจะไม่โดนปัดทิ้งนะ แต่ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งขี้เกียจในความสัมพันธ์ จะมีคนใหม่เข้ามาแทนที่คนที่เหมาะสมอะถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องในอดีตชาติหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เขาจะมองในเรื่องราวของความเป็นปัจจุบันเป็นเหตุเลยนะ เพื่อให้ได้ไปต่อซึ่งกันและกัน ไปดูในเรื่องราวของตัวอักษรนะคะ ที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขา ก็จะมีตัว D Dog นะคะ B Boy L London P Poland N Norway M Malaysia W W T Thailand I India O Auckland G Google เราก็จะมาต่อกันด้วยไพ่ Wisdom Oracle นะคะ มาเช็คในเรื่องรายละเอียดกันหน่อยสิ คุณและเขาเนี่ยมันเป็นยังไง ถึงได้มาพบมาเจอกัน และจะได้ไปต่อกันนะคะ ด้วยไพ่ของบอกความจริงเนี่ย เขาจะบอกความจริงกับคุณแล้วนะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ แล้วก็ได้รู้อย่างรายละเอียดเลย ซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะ เขาจะไม่เคยพูดถึงรายละเอียดลึกๆอะไรให้คุณได้ทราบ เพื่อความเป็นธรรมระหว่างคุณและเขาจะเกิดขึ้น พลังที่สูงส่ง คุณมีอะไรที่สูงมากกว่าเขา เรื่องราวที่ไม่มีวันสิ้นสุดคุณและเขาไปต่อกันตลอด มันเป็นความรักที่ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้สำเร็จยังไม่ได้มาอยู่ร่วมกัน แต่ในอนาคตน่ะรับรอง เขาจะซ่อมแซมจิตใจของเขาให้พร้อม และเขาก็จะมั่นใจได้ว่าตัวเขาไม่ได้ขาดอะไร เพราะคุณมาเติมเต็มเขา ข้อความทุกสิ่งทุกอย่างเขาสามารถทำได้ หรือสิ่งที่เขาเคยคิดเอาไว้ว่าจะทำกับคุณ เขาจะทำได้และทำได้ดีซะด้วยสินะคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ขอค่าครูในการกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ ทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นการดูดวง หรือแม้กระทั่งการที่ข้างใต้เนี่ยจะมีให้กดสมัครเป็นสมาชิกสีน้ำเงินนะคะ ก็ไปทำตามขั้นตอนทุกเดือนนะคะ ก็จะได้ถวายดอกบัวกับแพนนะคะ การเสียสมาชิกก็เขาจะเก็บเป็นรายเดือนนะคะ เดือนละ1ครั้ง ถวายดอกบัวพระแม่รัศมี แล้วก็จะมีปักตะกร้าไว้เพื่อสินค้าตรงนั้นน่ะแพนจะได้ค่าคอมมิชชั่น และนำมาหักส่วนหนึ่งก็นำไปทำบุญช่วยเหลือผู้ยากไร้ แล้วก็ทำบุญให้กับพระสงฆ์ แล้วก็ทุกวันพระที่แชร์ภาพใส่บาตรนั่นน่ะ คือทุกคนก็อนุโมทนาบุญได้นะ เพราะว่าก็เป็นจากรายได้นำมาหัก แล้วก็เอาไปทำในส่วนของการดูแลช่องการซื้อไพ่บ้างอะไรบ้าง การเปิดแรนดอมทุกๆคนก็ได้ผลบุญร่วมกันนะ เพราะเปิดเป็นการกุศล เพราะนั้นมีแต่ได้ก็ได้นี่เขาเรียกว่าโครงการดูให้ได้บุญนะคะ มีคลิป1นาที3นาทีก็ฝากดูกันด้วย ก็จะมีปักตะกร้าด้วยเช่นกัน ชุมชนก็จะมีข่าวสารให้ได้ทราบกัน ตอนนี้ก็จะมีหนังสือนะคะ ที่แพนเรียบเรียงเอง ราคา 250 บาท เหลือ 200 แล้วก็ไพ่ราคา 150 บาท เหลือ 100 บาท ใกล้หมดแล้วนะคะ ก็สั่งกันซะ ก็แอดไลน์ panlovetarot นะคะ ก็มาสั่งกัน ช่วงนี้ก็เหลืออีกไม่มากแล้ว บอกไว้ก่อนนะ ถ้าหมดแล้วก็จะอดแผ่นทองก็เหมือนกัน จาก 149 ก็จะเหลือ 100 บาท ค่าส่งต่างหากรู้อยู่นะ ว่ามันจะต้องมีค่าส่ง ก็มีพระแม่รัศมีแล้วก็ปลาพิฆเนศทุกคนเอาไปก็จะค้าขายดีร่ำรวยอะไรกัน มียอดขึ้นมาความสุขความสำเร็จก็ตามมา อันนี้ก็บอกให้ได้ทราบกันนะคะ คลิปเก่าๆดูได้ไม่มีวันหมดอายุเพราะว่าเป็น timeless timeless เนี่ยก็คือดูได้ตลอดอยู่ที่ว่าเรื่องนั้นน่ะคุณต้องการที่จะทราบอะไร ในหัวข้อนั้นๆก็จะมีคำตอบมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอยู่แล้วแหละ คุณจะใช้การไถฝืดหรือการกดดูเป็นแบบยอดนิยม หรือเก่าที่สุดก็ได้ ไปดูหลายคนก็ไปท้าลองมาแล้ว ซึ่งก็บอกว่าก็ตรงแล้วก็แม่นฝากไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย